ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
กับผมสรรเพชญ บุญญามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านประธานครับ กับผมขอเห็นด้วย กับพระราชกำหนดฉบับนี้ ที่มีเจตนาเจตจำนงเพื่อประโยชน์อันเป็น ที่สูงสุดของการรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยของสาธารณะ และความมั่นคงในทางเศรษฐกิจที่กำลัง ประสบกับปัญหาที่เกิดขึ้นท่ามกลางโลกไร้พรมแดนในปัจจุบัน สิ่งที่ต้องยอมรับครับว่าวันนี้ เทคโนโลยี มีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตของพวกเรา สามารถอำนวยความสะดวกสะดวกมากมายให้กับผู้ใช้ วันนี้เราสามารถซื้อของจากต่างประเทศได้ครับท่านประธานครับเพียงแค่กดโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ในขณะเดียวกันวันนี้ เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการหารายได้มากมาย เราไม่จำเป็นต้องไปมีหน้าร้านเหมือนในอดีตอีกต่อไปในทางตรงกันข้ามครับท่านประธานครับ เทคโนโลยีมีประโยชน์คือเทคโนโลยีสามารถสร้างความเสียหายกับเราได้เช่นกันพระราชกำหนดฉบับนี้เป็นพระราชกำหนดที่กำเนิดเกิดขึ้น เพื่อช่วยเหลือและเป็นเครื่องมือกฎหมาย ที่จะปราบปรามผู้ที่คิดใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ผิด เนื่องจากปัจจุบันการใช้เทคโนโลยีด้วยวิธีต่างๆในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ส่งผลให้พี่น้องประชาชนสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก พระราชกำหนดฉบับนี้เป็นดังเกราะป้องกัน ไม่ให้พี่น้องประชาชนตกเป็นเหยื่อ หรือสูญเสียทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นในอนาคต กระผมมีความเห็นว่าพรกฉบับนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน และกระผมไม่มีเหตุผลใดๆที่จะคัดค้านพระราชกำหนดฉบับนี้ครับ กระผมจึงขอแสดงความเห็น ด้วยครับท่านประธานครับที่จะให้พรกฉบับนี้ เป็นพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา จะได้ผ่านต่อไป นี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ คงจะหนีไม่พ้นการก่อกวนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่มากก็น้อยครับ และกำลังเป็นที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน และมักจะแอบอ้างด้วยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร ใช้วิธีการหลอกล่อต้มตุ๋นหลอกลวง นำชื่อนำนามสกุล เลขบัตรประชาชน ข้อมูลบัตรเครดิตต่างๆ ทุกวันนี้แหละครับท่านประธานครับ มีความผิด และก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ที่จะจัดการกับผู้กระทำความผิดเช่นการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ไม่สามารถที่จะระบุ เบอร์โทรของเจ้าของ ไลน์ ได้ มีการใช้ เอ ไอ วิดีโอคอลเพื่อให้สมจริงมากยิ่งขึ้น โดยเมื่อผู้กระทำความผิดได้รับเงินจากผู้เสียหายแล้ว ก็จะมีการโอนจากผู้เสียหายไปยังบัญชีอื่น ซึ่งเป็นบัญชีของผู้ร่วมกระบวนการ ต่อไปเป็นทอดๆที่เขาเรียกกันว่าบัญชีม้าครับ หากวันนี้ผมได้รับสายจากบุคคลเหล่านั้น ถ้าผมขาดสติระงับยับยั้ง พวกกับผมเองก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้เหมือนกัน จากข้อมูลสถิติเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อ้างอิงจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พบว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชนถูกหลอกลวงในรูปแบบออนไลน์ไปกว่า สองแสนเก้าหมื่นหกพัน คดี เฉลี่ย ห้าร้อยยี่สิบห้า คดีต่อวัน และอีกหลายแสนคดีที่ผมเชื่อว่ายังไม่ถูกบันทึกและแจ้งความ รวมความเสียหายกว่า สี่แสนสี่หมื่น ล้านครับท่านประธานครับ หรือเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทต่อวัน โดยแบ่งเป็น ห้า ลำดับดังนี้ครับ หนึ่ง หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการจำนวน หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบสาม ครั้ง สอง หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน สามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า ครั้ง สาม หลอกให้กู้เงิน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง สี่ หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้ง และ ห้า ข่มขู่ทางโทรศัพท์ หรือที่เราเรียกกันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้ง โดยสรุปคดีออนไลน์ที่มีมูลค่าเสียหายสูงสุด คือหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับท่านประธานครับ ผมขอแสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ไม่มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยี เช่นพี่น้องผู้สูงอายุ อย่าได้หลงเชื่อครับ หากมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือมีเบอร์แปลกเข้ามา หรือชักชวนจะขู่เข็นก็ดี ท่านต้องทำการตรวจสอบครับ แล้วก็ให้ตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าเบอร์ที่โทรเข้ามานั้นอาจจะมีจุดประสงค์ไม่ปกติ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามิจฉาชีพนั่นเองครับ กับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน เพื่อต่อสู้กับกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ และขอเสนอความเห็นต่อโครงสร้างคณะกรรมการ ที่เป็นผู้กำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามพรกฉบับนี้ มีการกำหนดให้ปลัดกระทรวง ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแต่งตั้งข้าราชการ ในสังกัดเป็นเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการและอาจให้ผบตรแต่งตั้งข้าราชการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ช่วยเลขานุการได้ กับผมมีข้อสังเกตอยากจะฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องครับว่า ขอให้เชิญภาคเอกชนที่มีความชำนาญ ในด้านเทคโนโลยีเข้ามาเป็นคณะกรรมการดำเนินการ เพื่อให้แนวเพื่อให้ได้แนวแนวทางหรือมุมมองที่ทางราชการอาจจะมองไม่เห็น หรือถ้าเป็นไปได้ นะครับอยากจะให้มีนักศึกษาที่เรียนในสายเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและขจัดปัญหาอย่างเหล่านี้หมดไปจากสังคมไทย กับผมกราบเรียนท่านประธานครับว่าพรกฉบับนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับความเห็นชอบจากสภาทรงเกียรตินี้ เพราะว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นรอไม่ได้ครับท่านประธานครับ และหากรอ ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเรื่องนี้จะกลับเข้ามาพิจารณาอีกเมื่อไหร่ ผมจึงเห็นว่าวันนี้เมื่อปัญหาของประชาชนเกิดขึ้นแล้ว เราจำเป็น ที่จะต้องให้มีกฎหมายเพื่อบังคับ และป้องกันและปราบปรามมิจฉาชีพอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งหากเพื่อนสมาชิกเห็นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ เห็นสมควรที่จะแก้ไข เห็นสมควรที่จะเพิ่มเติมประการใด ก็ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะพูดคุยหรือเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้แก้ไขเข้ามาใหม่ได้ครับสุดท้ายนี้ผมขอเน้นย้ำกับท่านประธานว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนรอไม่ได้กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ